ตัวเกมเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันฟรี สำหรับใครที่ควบคุมยากเนาะเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวควบคุมได้นะครับตรงขีดสามขีดข้างบน จากนั้นมาคำว่า setting นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา อันบนสุดนะครับเห็นไหมอ่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ นี่ก็จะเป็น gyroscope นะครับ นี่ก็จะเป็น side bar นะครับเลื่อนซ้ายขวานี่ก็จะเป็นพวงมาลัย นี่ก็จะเป็นปุ่มลูกศรนะครับแล้วก็ข้างล่าง จะมีกราฟิกให้เราปรับนะครับ สูงสุดจะเป็น Ultra ใครไหวเท่าไหนก็ปรับเท่านั้นเนาะ
I'd like to buy a ticket, please.
ตั๋วเราก็ต้องขายถูกนะครับนี่ก็จะเป็นตั๋ววันแล้วก็ตั๋วนักเรียน
Thank you.
ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยให้เราแตะค้างที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีในส่วนของเปิดปิดประตูนะครับมุมกล้องที่ปัดน้ำฝนนะครับล็อกความเร็ว รีเซ็ตนะครับเวลาเรา หลุดออกจากถนนเนี่ยก็สามารถรีเซ็ตได้นะก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับมีไฟหน้าแล้วก็มีเสียงแตรเนาะ กดค้างที่หน้าจอนะครับตรงไหนก็ได้นะครับ ตัวเกมเวอร์ชันนี้นะครับจะมีโฆษณามาแทรกเนาะ ข้างบนนะครับสามารถปรับแต่งว่าเราจะขับตอนกลางวันนะครับ ตอนบ่ายหรือว่าตอนกลางคืนนะครับนี้ก็จะเป็นตอนเช้าในตอนบ่ายนะครับ พระอาทิตย์ตกอะไรแบบนี้แล้วก็นี้จะเป็นตอนกลางคืนนะครับ ใครชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะตัวเกมเป็นเวอร์ชั่นฟรีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Just one ticket, please. Thank you.